อะไรจากที่อยู่เนี่ย
ส่งชื่อเฟซไปเอ้ยส่ง
ชื่ออะไรชื่อเขาชื่ออะไร
เฮ้ยตัวมึงชื่อเอ้ยตัวมึงชื่ออะไร
เดี๋ยวจะเชิญ
เออเขาจะเชิญมึงตัวมึงชื่ออะไรกัน
นี่ไง
SRRNK SRNK
เจอหนึ่งละขาดอีกหนึ่ง
อะไรแฮกเหรอ
เนี่ยนิวตัวนี้นิว
ก็เขาก็กูนี่แหละเชิญมึงมึงรับเลย อีกคนนึงชื่ออะไรอ่ะ
เออ H ออนมันเลข5เปล่าวะ
ตัวเนี้ย
5แล้วก็ RRNK
มีอะไรชื่อเพื่อนอยู่
อ่ะ เออได้แป๊บนึงอะ อะไรนะ
เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
มึงเอางี้
เอาแล้ว
เลข5เปล่าก็ไม่รู้
ไม่ใช่ทำไมอ๋อย้ายเซิร์ฟมาดิย้ายมาอีกเซิร์ฟนึง
ไม่ใช่ละ มึงย้ายมาเซิร์ฟ Advanced Channel 1ไอเบส หรือไอบอสวะ เฮ้ยมึงใช่ตัวดำเหรอวะไอตัวดำนี่ใครเนี่ย ไอบอสมึงบอกไอเบสดิว่าทำไงอ่ะ
มาหานั้น
บอกมาให้เข้าเซิร์ฟ Advanced 1อ่ะ
ลืมล็อกหุ่นเองอ่ะ
ล็อกหัวโดนใส่
ตัวเนี้ย
โอ้ตัวโคตรมากไหนวะ
เฮ้ยเอาใหม่ดิชื่อตัวชื่ออะไรนะเบส
ตัวแรก
เลข5เปล่าวะเลข
ใช่เหรอตอนเนี้ยบีอะไรเนี่ย
รหัสตัวนี้แหละมันจะให้ดูรหัสไหนเนี่ย รหัสนี่ไง
ชื่อ B นั่น B O อะไรไม่รู้
นี่เนี่ยบีโอเลิฟอะไรเนี่ย
ไม่ใช่นั่นยศ2 B B O อ่ะ บอกให้เขาเดี๋ยวทำเถอะ
คนละเซิร์ฟหรอ
ไอ เบส มึงเข้าเซิร์ฟ Advanced 1นี้เอ้ยถูกไหม Advanced Channel 1ถูกแล้ว
Advanced Channel หนึ่งก็
เอาเขาเชิญแล้วมึงรับ
ย้ายเซิร์ฟอย่างนี้เดี๋ยวทำให้เพื่อนดู
เฮ้ยย้ายเซิร์ฟย้ายเซิร์ฟ
เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟนู้นเลยก็ได้ ไปนั่นมีกดตัวนี้
มึงย้ายเซิร์ฟดิ
แล้วก็ไปตัวข้างบนที่เขียนว่าเนี่ย channel อ่ะไปที่ตรง channel
กดแล้ว
บอกเพื่อนบอก
มึงบอกว่ากดมึงออกจากห้องมาแล้วมึงดูที่มุมขวาบนจะเขียนว่า Channel มึงกดเข้าไป กดยัง กดหรือยัง
สร้างห้องไว้รอ
ฮะ
กดที่ channel แล้วกดไปที่ advanced หนึ่งเพื่อต่อสู้
กด
ห้องนั้นแหละห้องสามแหละ
ห้องที่สาม เออนั่นแหละฉายเดี่ยวนั่นแหละ มึงบอกไอ้เบสดิว่าทำยังไงอะเบสเบส ที่มุมขวาบนนะเบสมันจะมีคำว่าไอ้นั่นอยู่อะ
Channel
มันจะมีคำว่า channel แล้วให้แล้ว
แล้วไปที่เซิร์ฟเวอร์ต่อสู้ advance
เมื่อกดคำว่า channel ต่อสู้แล้วมึงก็กดไอ้นั่นอะ advance หนึ่งอะมันจะเขียนอยู่อะ อันที่สามอะนั่นแหละมีคนเข้ามาใช่เบสไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เตะ
ไม่ใช่
เตะเตะ เตะเดี๋ยวใครก็ได้ช่วยเตะมันที ไล่มัน
เตะหน่อยเร็วฟิวเร็วเตะ
รู้ไอ้ตัวนั้นอะ MAT ใครก็ไม่รู้
พอเราไอ้นุ่นเร็วเร็วเตะหน่อย
ว่าล็อกห้องน่าจะเป็นโอเค
JUS ใครเนี่ย
ไม่ทันแล้วล็อกห้องไว้แล้ว
อ้าวออกไปแล้ว
อยู่ในร้านค้าอยู่ในห้องส่วนตัวเหรอ อยู่ในห้องไหน
เฮ้ยเฮ้ยมึงออกมารอห้องนะเบสเบสเบส เบส เบสออกมาห้องล็อบบี้นั่นแหละเดี๋ยวชวนออกมาล็อบบี้มันอยู่คนละเซิร์ฟ
เดี๋ยวไปนู่นก็ได้เซิร์ฟไปเซิร์ฟนึงกลุ่มนึงก็ได้
ตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยวอยู่เซิร์ฟ
มีตัวอะไรขึ้นนำตัวอะไร
จะเล่นทั้งกันทั้งทีมันเลือกยากเลยไงวะ
ดูของไอเบสก่อนไอเบสอยู่ channel เลยวะนะ
อยู่นี่ advance เข้ามาเลยแล้วสร้างกลับมาแล้วไปที่ไอ้นั่นบอกเพื่อนอีกคนนึงอ่ะที่ชื่อนิวอะไรนั่นอ่ะ
บอสบอส บอส มึงเปลี่ยน channel กด channel ใหม่เปลี่ยนใหม่แล้วก็เป็น advance สอง
นี่ beginning หนึ่ง
beginning เว้ย beginner หนึ่ง
beginner หนึ่ง
มึงเข้า beginner หนึ่งเปลี่ยนเซิร์ฟบอส ห้องชื่ออะไรอ่ะ ห้องที่อะไร
วิ่งอะไร
ห้องที่อะไรอ่ะห้องสอง
สอง
ใช่ไหม ใช่ห้องสองไหม
เชิญมาแล้ว
ไม่มี
อะไรกันหนึ่ง
เออห้องสองหรือห้องเจ็ดก็ไม่รู้
ไม่มี เอ้าอะไรไม่มีเลย
ห้องสองห้องสอง
เดี๋ยวเชิญเอง
มี1 3 4 5 6 11
เดี๋ยวเชิญเบสเฉยๆนั่นแหละนั่นแหละเชิญอ้าวบอสกูเชิญแล้ว เบสเชิญแล้วชื่อไอเบสรับ นั่นแหละเรียบร้อย ครบทีม
เออเหนื่อย
กดเปลี่ยนหุ่นข้างล่างได้อะข้างล่างที่มันจะเขียนว่าเปลี่ยนหุ่นอะ
เฮ้ยเล่นยังไงอ่ะ
ทำหน้าจอใหญ่เหรอมันจะมีรูปกุญแจเอ้ยรูปประแจอยู่อะข้างบนอะ กดแล้วใช่ไหม
กดตรงไหนกดตรงไหน
แล้ว ก็ กดไอ้นั่นอะ อันข้างบนที่มันเขียนว่า screen mode มันจะเป็น full screen อะ
โอ้
เออมันจะเป็น window mode ปรับเป็น full screen
เอ้ย อย่าอังกฤษได้ ไหมอย่าอังกฤษไม่เก่งไม่เก่ง
เบสลองดูอันแรกเลยอะกดตั้งค่าอันที่ว่ามันเป็นตั้งค่ามันเป็นอันแรกเลยมึงปรับเป็น full screen เออได้ยัง มึงได้หรือยัง
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคงั้นก็เปลี่ยนหุ่นดิกดเปลี่ยนหุ่นข้างล่างดิอยากได้ตัวไหนก็กดเปลี่ยนเนาะ ไล่เบสไอเบสเลือกยัง กดพร้อมดิ
กดเลยกดเลยแกละคนเดียวน่ะ
คนเดียวเลยเหรอ
เออ
โอ้โหไม่เคยเล่นมาก่อนไม่เคยนั่งมาก่อนมันไม่รู้
เออ
ฟิวหมาฟิวชื่ออะไรบ้างหมาฟิว
เออเออเออ
ฟิวสุนัขฟิวชื่ออะไรบ้าง
อ๋อชื่อเหรอ WICHANON นั่นแหละชื่อกู
หมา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  สุนัขอ่ะสุนัขอ่ะ เข้าใจไหม สุนัขสุนัข
เออเข้าใจแต่ตอนนี้เออคือแบบว่ากูโหลดช้ากว่าพวกมึงอีกอะ รอกูโหลดแล้ว
โคตรเลย
เน็ตกูเร็วแล้วถามเน็ตกูบ้างไหมเอ้าเฮ้ยเสร็จแล้วเหลือคนเดียว
ไม่สุขไม่ถามสุขภาพสักคำเลย
นี่ไงเสร็จแล้ว มา
มันบ้าแบบนั้นแหละ
ใครเหยียบหัว นี่ไงกูเจอแล้วนี่ไงนี่นี่
ก็ว่า
กูเล่นไม่เป็นตรงๆเลย ก็คือ อ้าวศัตรูอยู่นู่น
โอ้เราตายใครอ่ะโอ้โคตรเลย
โอ้ยตายใครฆ่ากู
ยิงกระสุนฝุ่น
มึงแพ้ พร้อมที่จะแพ้ได้ยัง